บ่ได้ แต่นี่ก่ำลังกิ๋นนี่ มันยั้ง ฝนก่ำลังยั้ง ก่ำลังกิ๋นนะ ดอก ดอก วันนี้ พอนี้คือพอเต๊
ก่อยเล่นไปก่อน
โทรมาได้พอ
ต้องฟังมัน
อัดปากดีนะ นั่นน่ะ ดู พอนี้ พอนี้เด้อ
ก่อย ก่อยเล่นไป เออ เนี่ย กะโห้ คือเอากิ๋น นึกว่ามันจะ
โอ้ ค่อยๆ เบรก เบรกอ่อนๆ หน่อยก็ได้นะ
เบรกอ่อนหน่อยก็ได้
ขอใหญ่ก่อ เออ ใบไม้หน่อย ไม้เบรกงุ้มหน่อย
เล่นหน่อย เล่นก่อน เล่นก่อน ปล่อยมันตี๋น้ำประมาณสองสามน้ำอะ มัน เดี๋ยวมันจะขึ้นคนเดียวมัน
แข็งแกนะ เดี๋ยวปื๊ดเลยนะ
เออ
ปล่อย ไปที่มันได้บ่ได้ตั๋วใหญ่กะ เออ ก่ำลังจะกิ๋นนี่ ฝนก่ำลังยั้งนี่
มา มา ถอยมา ถอยมาหน่อยก็ได้ ถอยหลังมาหน่อยเพื่อนี่กำลังแอบสวิง
ก็นึกว่ามันผ่านก่ำลังกิ๋นไปเตะ
เอาตั้งสวิงตั้งไว้ ตั้ง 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 เออ นะ เออ ตั้งไว้ครับ เดี๋ยวจะดึงป๋าเข้ามาเอา พอดี
มันมีแฮง
พูดไปตักว่าเดี๋ยวโดนขอเบ็ดหลุด เออ ปล่อยมันก่อน เล่นไป
น้องหันก่อน น้องหันก่อน
เสียวกระสัง จักกระสังมาเฟ่
จักกระสังขึ้นเลยก่อนก็ได้
จักกระสังขึ้นก่อน เดี๋ยวขอเบ็ดมันก้องหั่นนะ เออ อันตราย
เออนะ
สังมาบิ๊ก
เออ กระสังหมาน กระสังหมาน
เล่นไป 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 เล่นไปก่อน เล่นไปก่อน ต้องฟังมัน
ยอมเดี๋ยว ยอมเดี๋ยว ปล่อยมันก่อน เล่นไปเรื่อยๆ
เล่นไปเรื่อยๆ ถ้ามันอันนี้แล้ว ให้ดีมันจะหลุดละ
ทำหลุด หลุดเจ้าละ
ไปว่าครับ ว่าจะมาอยู่ในสวิงหลุดบ่ ฮะ จะได้เตี้ยแน่ ฝานี่มันแห้งอยู่
หมุนเบรกเข้าหน่อยก็ได้ เออ
ใจเย็น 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 เดี๋ยวก็ของปอ ของเปิ้นไปก่อน ปอปิ้นต้องเส้น
อ่อนลงไปก็ได้เบรก
ได้อยู่ ได้อยู่ พอละ จะก่อยเล่นไปก่อน
ถ้านี่ก็เริ่มไม้แข็งจะน้อยจะน้อยกัน
เออ เนี่ย เริ่มละ เริ่มละ เริ่มอ่อนละ งัดขึ้นมา
เดี๋ยวนะ ถามไปหา เนี่ย เนี่ย
อ่ะ ยอมละ
โอ้ ของสองกำ
กำ
กำอะ
กำ
อ่ะ งัด เดี๋ยว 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 อ่ะ ยอมละ
เอาเลย เอาเลย สวิงกัน
สวิงเข้า สวิงเข้าอ่ะ
เฮ้ย เออ เหมาะ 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 เหมาะ
เฮ้ย ขึ้นมาเลย
มีรางวัลนะ
ขึ้นมาเลย
แต่ว่าเป็นของลืมไป แต่ว่าเป็นของนั่นกรรมการ 500 500
โอ้ นี่มีคนหลายชุดหลายตัวแล้วนะ
ฮะ
แฮงขนาดแหละ
มันยอมยากเนาะ
นี่ เออ มันตื้อ
ครับ มันยอมยากเนาะ
4 ปลาย
4 ปลาย เอาหากันนี่ เห็นปะ ยังพอได้อยู่นั่นนะ